สวัสดีครับ วันนี้แทนคุณได้ไปทำงานกับคุณพ่อด้วยล่ะครับ วันนี้แทนคุณได้ไปเรียนดราม่ากับพี่ยายไหม แล้วแทนคุณก็ได้ไปแสดงกับพี่ๆ แล้วก็ไปพูดบนเวทีแต่แทนคุณจะไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะว่ายังฝึกอยู่ แทนคุณถ้าเกิดว่า และแทนคุณก็ได้ไป ไปแสดงด้วยครับกับพี่ยายไหมครับ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นแทนคุณแสดง ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่แทนคุณยังไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่ายังฝึกอยู่ด้วย พี่ยายไหมไปเล่นด้วยกันสิ พี่มีสอบพรุ่งนี้เองนะนะนะนิดเดียวไทยคุณไทยคุณไปเล่นคนเดียวสิก็ได้ แล้วคุณพ่อก็พาแทนคุณไปทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า ยู จี ไฟ Power ทุกคนนะครับ ทำงานเป็นทีม ยู จี ไฟ Power นะครับ แล้วทุกคนก็เบรกแบบนี้ เลยครับ แล้วหนึ่งวันก็หมดลงแล้วนะครับ แล้วนายคุณก็ได้รางวัลเป็นไก่ เค เอฟ ซี ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดตรงไหนคุณพ่อ
อ้าวลูกเคยกดตรงไหนล่ะลูก ลูกก็กดเลย
ตรงนี้ใช่ไหม